สวัสดีครับ พบกับพูลสวัสดิ์ PLAY AND LEARN นะครับ โอ้โห ผักโขมยักษ์ครับ ต้นสูงมากเลยนะครับนี่ ดูระดับสายตาผมก็ 170 แล้วนะครับ แต่ต้นนี้ผักโขมต้นนี้นะครับ สูงมากเลย ดูนะครับนี่ เกือบๆ 3 เมตรได้นะครับนี่ ต้นใหญ่มากครับนี่ สูงมาก เดี๋ยวผมจะเอาใบอ่อนนะครับ แล้วก็ยอด ไปลวกต้มนะครับ จิ้มกับน้ำพริกปลาร้านะครับ อร่อยมากนะครับนี่ ผักขมนะครับ คุณประโยชน์ก็มากมายนะครับ บำรุงกำลัง บำรุงสมองนะครับ ช่วยเจริญอาหาร ต้นนี้สูงมากครับนี่ ดูนะครับนี่ เกือบ 3 เมตรได้ ผักขมนะครับ รสชาติไม่ขมนะครับ กลับออกหวานๆหน่อยนะครับ รสชาติดี มีคุณประโยชน์มากมายนะครับ มีทั้งโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ เยอะแยะนะครับ ต้นนี้สูงมากนะครับ นี่ต้นใหญ่ ผักโขมยักษ์ นำไปลวกต้มนะครับ จิ้มกับน้ำพริกปลาร้า อร่อยสุดๆนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ สำหรับท่านใดเป็นโรคนิ่วนะครับ เป็นโรคเกาต์หรือว่าข้ออักเสบนี่ควรระวังนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานนะครับ สำหรับผักขมชนิดนี้นะครับ คุณประโยชน์ก็มากมายนะครับ บำรุงกำลังกระดูกฟัน บำรุงสายตา บำรุงโลหิตนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยเจริญอาหาร แล้วก็บำรุงสมองนะครับ อันนี้คือผักโขมนะครับ ผักโขม และประการสุดท้ายนะครับ ก็สำคัญมากนะครับนี่ เมื่อเรารับประทานนะครับ ผักโขมนี่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะครับ อันนี้คือผักโขมนะครับ ผักโขม เดี๋ยวผมจะนำใบอ่อนแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ ไปต้มให้สุกนะครับ ลวกจิ้มกับน้ำพริกปลาร้านะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผักโขม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ